สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ ตื่นรอยพญานาคบนรถนายทหารไม่เชื่อแต่ไม่ลบหลู่หลังแฟนสาวฝันร้ายชาวบ้านตีเลขเด็ดนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2559 ที่บ้านเลขที่ 127 หมู่ 7 บ้านหนองตาใกล้นะครับ ตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี พบกับสิบเอก เอกพันธ์เจริญชัยนะครับอายุ 29 ปี ทหารหน่วยกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านชี้ให้ผู้สื่อข่าวดูร่องรอยของสิ่งประหลาด คล้ายร่องรอยเลื้อยคลาน โดยลักษณะของรอยเป็นรอยหยักๆเลื้อยไปรอบๆกระโปรงรถมาด้าสีดำหมายเลขทะเบียนบอยไม้จอจาน 6265 มุกดาหารขณะที่ชาวบ้านละแวกใกล้เคียงแห่มาดูต่างพากันเชื่อว่าเป็นรอยพญานาคตามความเชื่อและพากันนำพวกผลไม้สดและนำธูปเทียนมาจุดบูชาและจดทะเบียนรถคือ 6265 และบ้านเลขที่ 127 ไปเตรียมซื้อหวยในงวดวันที่ 17 มกราคม 259 นี้สิบเอกเอกพันธ์เจริญชัยนะครับ บอกว่าก่อนจะมีรอยประหลาดนี้เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 258 ที่ผ่านมาแฟนสาวของตนฝันไม่ดี ต่อมาเช้าวันที่ 31 258 ตื่นเช้ามาก็พบรอยประหลาดอยู่บริเวณกระโปรงรถส่วนตัวตนเองไม่เชื่อเรื่องลี้ลับแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่ หลังจากแฟนฝันไม่ดีเลยพาไปหาหมอพราหมณ์ที่อำเภอ สร้างคอมนะครับและถามหมอพราหมณ์ว่าเป็นร่องรอยอะไรทางหมอบอกว่าเป็นรอยพญานาคท้าวศรีคำจันทร์ น้องชายของเจ้าพ่อศรีสุทโธมา เยี่ยมลูกหลานนะครับ ต่อมาเช้าวันที่ 3 มกราคม ก็มาพบรอยประหลาดขึ้นอีกรอยใหญ่กว่าเดิมทำให้งงมากตนไม่เชื่อแต่ไม่ลบหลู่ถือเป็นเรื่องอัศจรรย์เชื่อว่ารอยดังกล่าวเป็นรอยสัตว์ สักอย่างหนึ่งแต่พิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นรอยอะไรจึงอยากจะพิสูจน์ตอนนี้ได้หันกล้องวงจรปิด ที่อยู่หน้าบ้านมาบริเวณรถ จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีอะไรผิดสังเกต ขณะที่ตนเองก็จะยังไม่ล้างรถหรือนำรถไปใช้ เพราะจะรอพิสูจน์ต่อไป หลังเกิดรอยประหลาดแบบนี้บนรถมีชาวบ้านมาขอดูหมายเลขลูกกุญแจรถและทะเบียนรถ ต่างพากันตีเป็นเลขเด็ดเช่น 6265127 87 กันแล้วนะครับ